เจาะลึกรถไฟไทยจีน ปัญหามรดกโลกทับซ้อนไฮสปีด ขยายสัญญาผู้รับเหมาก่อสร้าง ลากยาวไร้กำหนดเปิด อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟไทยจีนนะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้วในเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผมไปกันครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะแรกช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร มูลค่าของโครงการ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ผลงานณเดือนกันยายน สองห้าหกแปด งานโยธาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สิบเจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบหกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมามีการปรับแผนงาน ขยับเป้าหมายกำหนดเปิดให้บริการมาหลายครั้ง แต่ด้วยปัญหาอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะงานก่อสร้างอีกสองสัญญา ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเป้าหมายที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการในระยะแรกได้ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสอง ล่าสุดนะครับ คาดว่าการก่อสร้างจะไปแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสาม นะครับท่านผู้ชม ส่วนการเปิดเดินรถน่าจะต้องเลื่อนไปอีกปี สองห้าเจ็ดสี่ ซึ่งอาจจะพร้อมๆกับโครงการในระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายเลยนะครับ ผ่านมาแล้ว แปด ปี ก่อสร้างเพียง สอง สัญญาระยะทางรวม สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร สำหรับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ทางวิ่งทางระดับดิน ระยะทาง ห้าสิบสี่จุดศูนย์เก้า กิโลเมตร และอุโมงค์สองแห่ง บริเวณมวกเหล็กและลำตะคลอง ระยะทาง แปด กิโลเมตร ถือเป็นโครงการขนาดใหญ่มาก และยังเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยอีกล่าช้าไปบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่จะช้าไปถึงไหนยังไร้คำตอบนะครับ โดยเส้นทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จ สอง สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการ สิบ สัญญา ยังไม่ได้เริ่มการก่อสร้าง สอง สัญญา โดยมีงานระบบรางและการจัดหาขบวนรถอีก หนึ่ง สัญญา รวมเป็น สาม สัญญานะครับ สถานะงานโยธา สิบสี่ สัญญา สัญญาที่หนึ่งนะครับ หนึ่งขีดหนึ่ง ช่วงกลางดงถึงปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จ สัญญานี้ดำเนินการโดยกรมทางหลวงหรือทลเป็นจุดแรกที่เริ่มก่อสร้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกศูนย์ แล้วเสร็จวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ สัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ช่วงสีคิ้วถึงกุดจิก ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จ มีบริษัทซีวิลคอนสตรักชั่นและผู้รับจ้างเริ่มงานก่อสร้างวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ขยายเวลา สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง ขยายไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ และขยายครั้งที่ สอง สิ้นสุดสัญญาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ สิบ สัญญาก่อสร้างล่าช้า ขยายเวลารับเหมาถึงปี เจ็ดสิบ สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ช่วงแก่งคอยถึงกลางดง และช่วงปางอโศกถึงบันไดม้า ระยะทาง สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีบริษัทกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทย กับพันธมิตร ซี อาร์ อี ซี เป็นผู้รับจ้างผลงานกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แผนงาน สิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นงานวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเก้า ปัญหาอุปสรรค การเข้าพื้นที่ไม่ได้ ทั้งพื้นที่เวนคืน พื้นที่จากกรมป่าไม้ พื้นที่จากส่วนราชการ สัญญาที่ สามขีดสอง งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร วงเงิน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท มีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสมเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า เก้าสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แผนงาน เก้าสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นงานวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ขยายเวลา สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง ไปสิ้นสุด มิถุนายน สองห้าหกแปด และครั้งที่ สอง ขยายสัญญาไปสิ้นสุดวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ปัญหาอุปสรรคสำคัญคือ เหตุดินถล่มภายในอุโมงค์คลองไผ่ ช่วงคลองขนานจิต ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยสั่งระงับการก่อสร้าง และมีการสอบสวนข้อเท็จจริง ล่าสุด อยู่ระหว่างระหว่างเตรียมความพร้อมในงานเริ่มเสาเข็มเจาะของโครงการกำแพงกันดิน ตามแผนและวิธีซ่อมแซมอุโมงค์ที่ได้รับอนุมัตินะครับ สัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคลองระยะทาง ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท มีบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัดเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า ห้าสิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบสองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เริ่มงานวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ จนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ระยะเวลาขยาย สอง ครั้งนะครับ ขยายเวลาในการก่อสร้าง สอง ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งไปสิ้นสุดวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกเก้า ก็อีก สอง เดือน และครั้งที่สองขยายสัญญาสิ้นสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันผู้รับจ้างได้รับมอบพื้นที่แล้ว สัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคลองถึงสีคิ้ว และกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทยจำกัดมหาชนเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แผนงาน เก้าสิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เริ่มงานก่อสร้างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขยายระยะเวลา สอง ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด และครั้งที่สองขยายสัญญาไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเก้า นะครับ ก็คือปีหน้านะครับ ปัจจุบันผู้รับจ้างได้รับมอบพื้นที่ทั้งหมดแล้ว สัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง สิบสองจุดสาม กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน มีกิจการร่วมค้า ประกอบด้วยบริษัทนภาก่อสร้าง บริษัททิมเซคาต้า บริษัทบิน่าเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า สิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หกสิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แผนงาน เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เริ่มงานวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขยายเวลา สอง ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาแล้ว และครั้งที่สองขยายไปถึงสิ้นสุดวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกเก้า นะครับ มีปัญหาสำคัญการปรับปรุงรูปแบบอาคารจากทางวิ่งระดับดิน เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ให้เป็นทางยกระดับ Elevated บริเวณโคกกรวดถึงบ้านใหม่ ซึ่งต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติ เพิ่มกรอบวงเงินทั้งสิ้น สองพันห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับ สัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมือง นวนครระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ยี่สิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน สามสิบสองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เริ่มงานวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า ถึงวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด มีการขยายเวลาครั้งที่หนึ่ง สิ้นสุดในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเก้า นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีบริษัทกิจการร่วมค้านะครับ ประกอบด้วยบริษัทนภาก่อสร้าง บริษัททิมเซคาต้า บริษัทบิน่าเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แผนงาน แปดสิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เริ่มงานก่อสร้างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ขยายเวลา สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง ไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด และครั้งที่ สอง ขยายสัญญาสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเก้า นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดสี่ ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย วงเงิน หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า สี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบหกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มงานก่อสร้างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด ขยายเวลาไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเก้า สัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า สิบสี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ยี่สิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แผนงาน สี่สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ งานเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า ถึงวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด ขยายระยะเวลาไปสิ้นสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันผู้รับจ้างเข้าก่อสร้างได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร วงเงิน แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเป็นผู้รับจ้าง ผลงานเดือนกันยายน สองห้าหกแปด คืบหน้า หกสิบหกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แผนงาน เก้าสิ สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มเข้าดำเนินการก่อสร้างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขยายเวลา สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ไปสิ้นสุด เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ครั้งที่สอง ขยายสัญญาไปสิ้นสุด ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ปัจจุบันผู้รับจ้างได้รับมอบพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับ ความคืบหน้าทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างทั้งหมด สิบสี่ สัญญานะครับท่านผู้ชมใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ส่วนใน อี พี ที่สอง เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับปมมรดกโลกทับซ้อนไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน และสถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ